ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
Bahasa Indonesia Kegiatan Sehari-hari ภาษาอินโดนีเซีย ชุด กิจวัตรประจำวัน ตอนที่ สอง ตอน ห้องนั่งเล่น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันสารีนะคะกับรายการสอนภาษาอินโดนีเซียนะคะในชุดกิจวัตรประจำวันนะคะพูดถึงกิจวัตรประจำวันนะคะในบ้านสถานที่อื่นๆนะคะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องของกิจวัตรประจำวันอีกที่หนึ่งก็คือตรงห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องห้องนอนไปแล้วนะคะคราวนี้มาที่ห้องนั่งเล่นบ้างนะคะว่ามีกิจวัตรประจำวันอะไรมีคำกริยาอะไรนะคะที่เกิดขึ้นในห้องนั่งเล่นบ้างนะคะสิ่งที่ทำในห้องนั่งเล่นนะคะมีหลายอย่างก็จะยกตัวอย่างหรือยกคำศัพท์มาบางส่วนคำแรกนะคะก็คือคำว่านั่งนั่นเอง เรียกว่าห้องนั่งเล่นก็ต้องมีคำว่านั่งอยู่แล้วนะคะคำว่านั่งก็คือ duduk duduk สะกดด้วย D U D U K นะคะ duduk duduk นะคะ duduk แปลว่านั่งนะคะนั่ง คำนี้เล่านิดหนึ่งนะคะว่า จะเป็นคำที่ทั้งภาษามาเลเซียและภาษาอินโดนีเซียใช้ร่วมกัน แต่ความหมายแตกต่างกัน ภาษามลายูที่ใช้ในมาเลเซียกับภาษาอินโดนีเซียเองเนี่ยนะคะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก แล้วความแตกต่างนั้นมีทั้งกรณีที่ใช้คำแตกต่างกันแต่ก็จะมีกรณีที่ว่าใช้คำเดียวกันความหมายแตกต่างกันก็อย่างเช่นคำว่า duduk อันนี้เป็นต้นนะคะเมื่อพูดคุยกับชาวมาเลเซียนะคะคำว่า duduk อันนี้จะหมายถึงอาศัยอยู่ตรงไหน ถ้าในภาษาอินโดนีเซียคำว่า duduk แปลว่านั่ง ฉะนั้นถ้า ชาวมาเลเซียใช้คำว่า duduk นะคะพูดกับชาวอินโดนีเซียชาวอินโดนีเซียอาจจะพูดว่าฉันนั่งบนเก้าอี้ฉันนั่งบนพื้น ซึ่งอาจจะทำให้ชาวมาเลเซียงงเพราะว่าชาวมาเลเซียถามว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหน นะคะอยู่กรุงเทพไหมอยู่ต่างจังหวัดไหมแบบนี้นะคะคุณอาศัยอยู่กลายเป็นว่าคำตอบที่ได้มากลายเป็นอาศัยอยู่ บนเก้าอี้แบบนี้นะคะก็เกิดการไม่เข้าใจกันชาวอินโดนีเซียเองก็มีความรู้ ภาษามลายูที่ใช้ในภาษามาเลเซียกันพอสมควรฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงการใช้คำนี้เมื่อพูดคุยกับชาวมาเลเซียนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะเกี่ยวข้องกับภาษาอาเซียนในภูมิภาคอาเซียนของเรานี่เองกลับมาที่เรื่องราวของกิจวัตรประจำวันในห้องนั่งเล่นนะคะก็พูดถึงเมื่อกี้ก็คือนั่งทีนี้ถ้าเป็นนั่งเล่นนะคะก็มีเหมือนกันนะคะนั่งเล่น ก็คือจะใช้วิธีการซ้ำก็คือ duduk duduk นะคะ การซ้ำในภาษาอินโดนีเซียจะหมายถึงพหูพจน์ ถ้าเป็นคำนาม คราวที่แล้วเราเรียนคำว่าหนังสือ buku ถ้าจะหมายถึงหนังสือหลายเล่มก็แค่ซ้ำค่ะก็จะเป็น buku-buku ก็จะหมายถึงว่าเราหมายถึงหนังสือที่มีอยู่หลายเล่มนะคะ buku-buku แต่ถ้าเป็นการซ้ำคำกริยานะคะสิ่งที่เกิดความหมายขึ้นมาก็คือจะหมายถึงสิ่งนั้นทำเรื่อยๆนะคะถ้าเป็นอย่างเช่นนั่งเนี่ยนะคะจากยืนแล้วนั่งครั้งเดียวครั้งนั้นนะคะก็จะสามารถสร้างประโยคบอกเล่าว่าเขานั่งนะแต่ถ้าเป็น duduk duduk แสดงว่าเขานั่งเป็นเวลานานนะคะนั่งไปเรื่อยๆก็คือเป็นอาการอากัปกิริยาของการนั่งเล่นนั่นเองนะคะฉะนั้นสามารถใช้วิธีการซ้ำได้การนำคำกริยาไปซ้ำเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะมีความหมายแบบนั้นก็คือทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆบางครั้งอาจจะหมายถึงทำสิ่งนั้นบ่อยๆทำสิ่งนั้นกับหลายๆคนก็ได้นะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ก็คือเราจะมาพูดถึงว่าถ้าเป็นนั่งเล่นก็จะเป็น duduk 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 นะคะทีนี้ต่อไปกิจวัตรอย่างอื่นที่มักทำกันในห้องนั่งเล่นก็คือการดูโทรทัศน์นะคะโทรทัศน์มักจะไปวางไว้ตรงห้องนั่งเล่นหรือบางบ้านห้องรับแขกกับห้องนั่งเล่นจะเป็นห้องเดียวกันส่วนใหญ่นะคะก็จะมีการวางโทรทัศน์กันตรงนั้นนะคะเพื่อให้ทุกคนสามารถมานั่งดูร่วมกันดูโทรทัศน์นะคะในภาษาอินโดนีเซียจะเป็น Menonton televisi Menonton televisi นะคะ Menonton แปลว่าดูดูแบบตั้งใจเพราะว่ากริยาที่ใช้ตาในภาษาอินโดนีเซียมีทั้งดูมีทั้งมองมีทั้งเห็นแต่ละคำใช้ในกรณีแตกต่างกันสำหรับ Menonton จะใช้สำหรับการดูโทรทัศน์การดูการแสดงการดูแบบตั้งใจดูนะคะดูคอนเสิร์ตดูหนังอันนี้จะใช้ Menonton Menonton สะกดด้วย M E N O N T O N นะคะ Menonton แล้วก็ televisi นะคะ Menonton televisi นะคะ Televisi ก็คือมาจากคำว่า television ในภาษาอังกฤษนะแต่ในภาษาอินโดนีเซียจะเป็น televisi สะกดด้วย T E L E V I S I นะคะ Televisi มีคำย่อหรือเปล่านะคะ อย่างในภาษาไทยเองโทรทัศน์บางครั้งจะเรียกว่าทีวีใช่ไหมคะ ในภาษาอินโดนีเซียก็มีค่ะ จะเรียกว่าตีฟี ตีฟี ถ้าเรียกสั้นๆจะเป็นตีฟี นั้นเราสามารถบอกว่าเป็น Menonton T V ก็ได้นะคะ Menonton televisi ก็ได้นะคะ ก็คือหมายถึงการดูโทรทัศน์นั่นเองนะคะ Menonton televisi Menonton T V นะคะ กิจวัตรต่อไปนะคะ ก็คือคุยกัน ในห้องนั่งเล่นมักจะเป็นห้องที่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ ที่ครอบครัวนะคะ มารวมตัวกันมาดูโทรทัศน์นะคะ ก็อาจจะมีการพูดคุยนะคะ บางครั้งอย่างที่บอกเหมือนกันก็คือบางบ้านก็ห้องนั่งเล่นกับห้องรับแขกจะเป็นห้องเดียวกันนะคะ ก็จะเกิดการคุยกัน คุยกันจะเป็นคำว่า ngobrol คำนี้ออกเสียงยากนิดนึงนะคะท่านผู้ฟัง ฟังดีๆนะคะ พยางค์แรกคืองอ พยางค์ที่สอง brol เรามาดูกันว่าสะกดอย่างไรนะคะ เพื่อให้นึกภาพออกว่าออกเสียงแบบเมื่อสักครู่นี้มาจากไหนนะคะ ก็คือเรามาดูว่าสะกดว่าอะไรบ้างนะคะ จะสะกดด้วย N G O B R O L นะคะ เรามาดูทีละส่วนกันนะคะ พยางค์แรกคือ N G O เมื่อเราเจอตัวอักษร N กับ G นะคะในภาษาอินโดนีเซียอยู่ติดกันเมื่อไรนะคะ เทียบกับเสียงงองูได้เลยค่ะ ไม่เคยพบกรณีที่ N กับ G มาคู่กันแล้วจะอ่านแยกกันนะคะ ฉะนั้น N G ก็จะเป็นเสียงงองูนะคะ ฉะนั้นถ้าตามมาด้วยสระ O ก็จะเป็นโงหรืองอนะในภาษาอินโดนีเซีย O กับ O ถือว่าเหมือนกัน งอหรือโงนะคะ แล้วก็พยางค์ที่สอง อันนี้ยากนิดหนึ่ง พยางค์ที่สองนะคะ สะกดด้วย B R O L ฉะนั้น B R ตรงนั้นจะเป็นเหมือนควบกล้ำนะคะ B กับ R เอ่อเหมือนเสียงบอใบไม้กับรอเรือมาควบกล้ำกัน แล้วก็ตามมาด้วยสระ O ฉะนั้นก่อนที่จะเจอตัวสะกดนะคะ จะเป็น bro bro หรือ bro เหมือนกันนะคะ bro หรือ bro นะคะ แล้วก็ทีนี้มีตัวสะกดคือตัว L นะปิดท้าย ฉะนั้นตัว L นี้นะคะ เคยพูดถึงในสัปดาห์ก่อนเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเจอตัว L นะคะ เป็นตัวสะกด จะต้องออกเสียงตัว L นะคะ ด้วยการ นำปลายลิ้นนะคะไปแตะเพดานปากนะคะ แล้วก็ย้อนมานิดนึงนะคะ คล้ายๆก็คือถ้าจะพูดง่ายขึ้นก็คือห่อลิ้นนั่นเองนะคะก็จะเป็น brol นะคะก่อนที่มีตัว L นะคะจะเป็น bro ใช่ไหมคะทีนี้ถ้ามีตัว L ปิดก็จะเป็น brol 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 อีกครั้งนะคะ brol brol ไปรวมกับพยางค์แรกนะคะก็จะเป็นงอ brol งอ brol Ngobrol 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 นะคะ อันนี้แปลว่าคุยกันนะคะ นอกจากโทรทัศน์แล้วเนี่ยห้องนั่งเล่นมักจะมีโทรศัพท์นะคะ ปัจจุบันเครื่องโทรศัพท์อาจจะโทรศัพท์บ้านโดยเฉพาะโทรศัพท์บ้านนะคะอาจจะไม่ค่อยพบเห็นมากสักเท่าไหร่แล้วนะคะแต่สมัยที่คนยังไม่นิยมใช้โทรศัพท์มือถือกันนะคะ ที่บ้านนะคะก็จะต้องมีเครื่องโทรศัพท์บ้านนะคะ วางไว้อยู่เสมอนะคะทีนี้คำกริยาสำหรับโทรศัพท์ก็คือโทรนะคะ ก็คือ menelepon นะคะ menelepon รากศัพท์มาจากคำว่า telepon ซึ่งก็จากคำก็ฟังดูคุ้นๆแล้วใช่ไหมคะก็ยืมมาจากภาษาอังกฤษ telephone กลายเป็น telepon นะทีนี้จากรากศัพท์ telepon นะคะเมื่อสร้างเป็นคำกริยาก็จะกลายเป็น menelepon นะคะ menelepon สะกดด้วย M E N E L E P O N นะคะ menelepon menelepon นะ menelepon ก็คือโทรศัพท์ไปหาโทรศัพท์มาหานะคะ menelepon อันนี้คือคำกริยาที่คิดว่ามักจะเป็นคำกริยาที่เกิดขึ้นในห้องนั่งเล่นนะคะคือนั่ง duduk นะคะดูโทรทัศน์ Menonton televisi นะคะ แล้วก็คุยกัน ngobrol นะคะทีนี้คำว่าห้องนั่งเล่นเองจะเรียกว่าอะไรนะคะจะแตกต่างนิดนึงกับในที่ใช้ในภาษาไทยนะคะภาษาไทยจะเรียกว่าห้องนั่งเล่นแล้วถ้าในอินโดนีเซียจะใช้คำว่า duduk duduk เป็นส่วนประกอบได้ไหมก็ถือว่าได้แต่ว่าห้องนั่งเล่นส่วนใหญ่ในบ้านของชาวอินโดนีเซียจะเรียกว่าเป็นห้องครอบครัวนะคะฉะนั้นจะไม่ได้เรียกว่าห้อง duduk duduk ที่แปลว่านั่งเล่นนะคะจะใช้จริงๆก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเรียกเป็นห้องครอบครัว family room นะคะประมาณนี้ จะเรียกว่า Ruang keluarga Ruang keluarga Ruang นะคะ Ruang สะกดด้วย R U A N G อ่ะถ้าใครยังจำได้ สำหรับคราวที่แล้วเราพูดถึงห้องนอนกันนะคะจะมีคำว่า kamar แปลว่าห้อง นะคะแล้ว ruang อันนี้ก็แปลว่าห้องนะคะ แตกต่างกันตรงที่ว่า kamar ส่วนใหญ่จะเป็นห้องที่เป็น ลักษณะปิดมิดชิดนะคะมีประตูแบบนี้นะคะจะเรียกว่า kamar แต่ถ้าเป็น ruang นะคะจะหมายถึงส่วนของที่กว้างที่ใดที่หนึ่งซึ่งกั้นเอาไว้นะคะหรือว่าจัดเอาไว้เพื่อ จุดมุ่งหมายบางอย่างเพื่อทำ กิจกรรมเฉพาะอะไรบางอย่างอย่างเช่น ห้องนั่งเล่นเป็นต้นนะคะถ้าสังเกตดูในบ้านนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ห้องรับแขกนะก็จะไม่ได้เป็นห้องที่เป็นห้องปิดสีด้านแล้วมีประตูเข้าไปแบบนี้ไม่ใช่นะคะแต่จะเป็นที่กว้างๆแล้วจัด Sofa นะคะจัด โทรทัศน์ไว้นะจัดเก้าอี้ต่างๆจัดโต๊ะ ให้เป็นมุมหนึ่งจัดเตรียมมุมหนึ่งให้เป็นที่สำหรับรับแขก อันนี้จะเรียกว่า ruang นะคะถ้าเป็นใน ออฟฟิศนะคะ การจัดเตรียมในออฟฟิศแล้วมีมีส่วนหนึ่งที่เขาจัดให้มาเป็น ที่ประชุมก็จะเป็น ruang เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นห้อง นะคะห้องที่ปิด สี่ด้านมีประตูอย่างเช่นห้องน้ำห้องนอน นะคะอันนี้จะเรียกว่า kamar นะคะกลับมาที่ห้องนั่งเล่นเมื่อสักครู่นะคะ ruang แล้วก็ครอบครัวคือ keluarga keluarga นะคะสะกดด้วย K E L U A R G A keluarga ke lu war ga keluarga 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 นะคะแปลว่าครอบครัว Ruang keluarga แปลว่า ถ้าตามศัพท์นะคะห้องครอบครัวนั่นเองนะคะแล้วถ้ามี กิจวัตรอะไรคำกริยาอะไรเกิดขึ้นในห้องนั้นในส่วนนั้นก็จะขึ้นต้นด้วยบุพบทดีอันนี้นะคะ ห้องรับแขกอาจจะเป็นที่เดียวกันนะคะหรืออาจจะเป็นแยกกันนะคะ ห้องรับแขกจะเรียกว่า ruang นะคะ tamu tamu แปลว่าแขกนะคะ tamu สะกดด้วย T A M U tamu ruang tamu นะคะคือ ห้องรับแขก นั่นเองนะคะ ruang tamu
สถานีวิทยุศึกษา
ในส่วนของห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกนี้นะคะมี เอ่อสิ่งของอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือโซฟานะคะ โซฟาภาษาอินโดนีเซียก็คือโซฟาเหมือนกันค่ะ อันนี้ง่ายมากนะคะ เพราะว่าเราก็ยืมจากภาษาอังกฤษเช่นกันนะคะ โซฟาเรียกโซฟา โต๊ะรับแขกนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องโต๊ะไปแล้วนะคะ ก็คือคำว่า meja สะกดด้วย M E J A meja meja นะคะ คือโต๊ะ ทีนี้ถ้าเป็นโต๊ะรับแขกนะ ก็จะต้องเป็น meja tamu meja tamu meja tamu นะคะ meja tamu แปลว่าโต๊ะรับแขกนะคะ meja tamu เพราะว่า tamu แปลว่าแขกใช่ไหมคะ ฉะนั้น meja tamu ก็แปลว่าโต๊ะรับแขก บนโต๊ะรับแขกนะคะ เรามักจะเห็นแจกันนะคะ แจกันจะเรียกว่า vas vas นะคะ vas สะกดด้วย V A S นะคะ V A S อ่านว่า vas นะคะ อย่าลืมว่าตัว V ถ้าในภาษาอินโดนีเซียจะเทียบกับเสียง F นะหรือเสียง for fun ฉะนั้น F กับ V ออกเสียงเหมือนกันนะคะ ดังนั้นคำว่าแจกันจะอ่านว่า vas vas อย่างเช่นคำว่าโทรทัศน์เองนะคะ เวลาออกเสียงก็จะไม่เป็น televisi ไม่ใช่นะคะ แต่จะเป็น televisi นะคะ ตัว V นะคะ เป็นเสียง for fun นะคะ เสียง F ฉะนั้นเป็น televisi สิ่งต่อไปนะคะที่พบในห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกนะคะ ก็คือพรม พรมคือ karpet อันนี้ยืมมาจากภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ karpet นะคะ karpet สะกดด้วย K A R P E T นะคะ karpet karpet นะคะ คือพรมนะคะ แล้วก็เครื่องโทรศัพท์ อย่างที่บอกว่าถ้าสมัยก่อนหน้านี้นะคะ สัก สิบ ปี ยี่สิบ ปีก่อนหน้านี้นะคะ เครื่องโทรศัพท์ก็เป็นสิ่งของอย่างหนึ่งที่มีอยู่ตามบ้านนะคะ จะเรียกว่า pesawat telepon pesawat telepon นะคะ pesawat สะกดด้วย P E S A W A T นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยคำว่า telepon pesawat telepon นะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ ก็คือเอ่อผ้าปูโต๊ะนะคะ ผ้าปูโต๊ะ ผ้าปูโต๊ะนะคะจะเรียกว่าตาปลัก ตาปลักตาปลักนะคะสะกดด้วย T A P L A K ตาปลัก ตาปลักนะคะตาปลักนะหมายถึงผ้าปูโต๊ะนั่นเอง เอาละค่ะก็เป็นคำศัพท์ที่เป็นสิ่งของนะคะหรือว่าคำกริยาที่มักจะเกิดขึ้นในห้องนั่งเล่นนะคะทีนี้เรามานำคำศัพท์เหล่านั้นนะคะมาลองสร้างประโยคกัน ลองทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเมื่อเราจะบอกที่ตั้งนะคะว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนนะคะเราจะพูดว่าอย่างไรอ่าอย่างเช่นคราวนี้เราจะบอกว่ามีโซฟาที่ห้องนั่งเล่น นะคะมีโซฟาที่ห้องนั่งเล่น เราจะพูดว่าอย่างไรนะคะ อ่ามียังจำได้ไหมคะก็คือ ada ใช่ไหมคะแล้วก็ โซฟาก็คือ sofa แล้วก็ ถ้าเราจะบอกว่าที่ห้องนั่งเล่นจะต้องเติมอะไรก่อนคะ บุพบทค่ะถูกต้องนะคะก็จะเป็น di แล้วก็ห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกก็จะเป็น ruang tamu นะคะ Ada sofa di ruang tamu นะคะมีโซฟาที่ห้องนั่งเล่น Ada sofa di ruang tamu นะคะ ท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามช้าๆนะคะ Ada sofa di ruang tamu อันนี้คือมีโซฟาที่ห้องนั่งเล่น ทีนี้เราเพิ่มขึ้นมาถ้าเราจะบอกจำนวนด้วยว่ามีโซฟาอยู่กี่ตัวนะคะมีโซฟาอยู่กี่ตัว อ่ะสมมุติมีสองตัวแล้วกันนะคะเราจะพูดอย่างไรก็ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าจำนวน จะขึ้นต้นคำนามฉะนั้นคำว่าจำนวนหรือว่าคำที่เป็นจำนวนนะคะก็จะต้องขึ้นต้นคำนามคำนามในที่นี้คือคำว่าอะไรคะคือโซฟา ใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าบอกว่าโซฟาสองตัว ก็จะเป็นสองโซฟา นะคะ ในภาษาอินโดนีเซียลักษณะนามนะคะไม่ค่อย สำคัญเท่าไหร่มีไหม มีนะคะแต่ว่า เนื่องจากว่าการบอกจำนวน ชัดเจนว่าจำนวนจะขึ้นก่อนคำนามดังนั้นลักษณะนามก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แล้วนะคะ จะเป็น สองโซฟา สามห้องนอน นะคะ หนึ่งโทรทัศน์ แบบนี้นะคะ ก็จะจำนวนจะขึ้นก่อนฉะนั้นไม่ต้องใช้ลักษณะนาม แต่ถามว่ามีไหมมีแล้วมีตรงนั้นใช้เมื่อไหร่นะคะ การใช้ลักษณะนามนะคะบางครั้งจะต้องใช้เมื่อ เราจะตั้งคำถามเดี๋ยวเราจะอาจจะถ้ามีโอกาสเราจะพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะแต่ถ้าเป็น ทั่วๆไปบอกเล่าทั่วๆไปนะคะก็คือจำนวนจะขึ้นก่อน คำนามฉะนั้นท่านจะบอกว่ามีโซฟาสองตัวที่ห้องรับแขกก็จะเป็นมีสองโซฟานะคะคำว่าสองก็จะเป็น dua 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 นะคะ D U A ก็จะเป็นอะไรคะ ada ada dua sofa ก่อนหน้านี้จะเป็นไม่มีจำนวนนะคะก็ ada sofa di ruang tamu ถ้าเป็นสองตัวก็จะเป็น ada dua sofa di ruang tamu แบบนี้นะคะแค่เติมคำว่าสองเข้าไปแทรก แล้วถ้า ไม่ระบุจำนวนแต่เราจะพูดถึงว่ามันมีหลายตัว สมมุติว่ามีโซฟามากมายเลยอยู่บนอยู่ตรงห้องรับแขกเนี่ยนะคะ แต่เราไม่ระบุว่ามันมีกี่ตัว การทำเป็นพหูพจน์แบบนี้นะคะก็คือการซ้ำนะพูดหลายครั้งแล้วนะคะ เอ่อฉะนั้น ถ้าเป็นในกรณีนี้ก็คือโซฟา แล้วเราจะบอกว่ามีหลายตัวนะคะก็ บอกว่า ada sofa sofa di ruang tamu
สถานีวิทยุศึกษา
Ada sofa sofa di ruang tamu อ่าอันนี้แสดงว่ามีหลายตัวแต่เราไม่ระบุว่า จำนวนมีเท่าไหร่ก็คือวิธีการก็คือซ้ำคำนาม นะคะ เอาละค่ะทบทวนกันอีกแบบหนึ่งก็คือเมื่อใช้คำกริยานะคะคำกริยา แล้วเรา ต้องการว่าคำกริยานั้นทำที่ไหนนะคะ อย่างเช่นเราจะบอกว่าเขานั่ง ตรงโซฟานะคะ อันนี้บุพบทก็ใช้นะคะท่านผู้ฟังถึงแม้ว่า นั่ง โซฟาอย่างภาษาไทยนะคะ เอ่อเวลาเราจะบอกว่าเรานั่งบนโซฟานั่งตรงโซฟาแบบนี้นะคะ คำที่ใช้อาจจะเป็นคำว่าตรงหรืออาจจะไม่ได้ใช้เลยก็คือเขานั่งโซฟา แต่ถ้าเป็นภาษาอินโดนีเซียมีคำกริยาแล้วคำกริยานั้นทำตรงไหนบุพบทนี้จะต้องใช้เสมอ นะฉะนั้นถึงแม้ว่าอันนี้เป็นแค่สถานที่เล็กๆที่ตั้งเล็กๆนะคะจะต้องมีคำว่าดี นะคะงั้นก็จะกลายเป็นอะไรคะเขานั่ง ตรงโซฟาหรือที่โซฟาก็จะเป็น dia duduk di sofa นะคะไม่สามารถพูดว่าหรือ การ ทำประโยคจะ ไม่ถูกต้องนะคะ ประโยคจะไม่ถูกต้องเมื่อเรานำบุพบทออกก็จะกลายเป็น dia duduk sofa ความหมายไม่ตรงตัวนะคะ อาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจ แต่ถ้ามี di เข้าไปปุ๊บก็จะถูกต้อง dia duduk di sofa นะอย่าลืมนะคะ บุพบทสำคัญมากย้ำอีกทีหนึ่ง ทีนี้สำหรับสัปดาห์นี้ขอเพิ่มคำใหม่นิดหนึ่งก็คือ เมื่อเราจะบอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ นะคะ เมื่อสักครู่จะแค่บอกว่าเราทำอะไรอยู่ตรงไหน แต่ถ้าจะเพิ่มเติมคำขยายว่า กำลังทำเลยณตอนนั้นนะคะ ก็ง่ายมากค่ะ เราแค่แทรกคำว่า sedang ลงไปก่อนคำกริยา นะคะ อย่างเช่นถ้าบอกว่า เขานั่งบนโซฟานั่งนั่งที่โซฟาแล้วเราเพิ่มคำว่าเขากำลังนั่งที่โซฟาก็จะเป็น dia sedang คำนี้ค่ะ sedang สะกดด้วย S E D A N G sedang เราลองนำคำว่า sedang ประโยคอื่นบ้างนะคะ จะบอกว่าพวกเขากำลังคุยกันที่ห้องรับแขก นะคะ จะพูดว่าอย่างไร พวกเขาคือ mereka นะคะ mereka mereka แล้วก็กำลังก็คือ sedang แล้วก็คุยกันคือ ngobrol ใช่ไหมคะ แล้วก็สถานที่อยู่ตรงไหน di ruang tamu Mereka sedang ngobrol di ruang tamu ท่านผู้ฟังออกเสียงตามดิฉันช้าๆนะคะ Mereka sedang ngobrol di ruang tamu อันนี้ก็คือจะเน้นบอกว่าเขากำลังทำสิ่งนั้น หรือพวกเขากำลังทำสิ่งนั้นอยู่นะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของกิจวัตรประจำวันในห้องนั่งเล่นนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ฝากกันด้วย แล้วเราจะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นกิจวัตรประจำวันตรงไหนของบ้านนะคะ ก็ติดตามฟังกันสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ด้วยคำว่า Sampai jumpa dah สวัสดีค่ะ